บางอย่างอย่างซอสน้ำปลาเนี่ย เราไม่ได้ใช้วันเดียวแล้วหมด ก็คือว่าอีก อย่าง สมมติอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วมันหมดเราถึงมาได้ใช้ใหม่ถ้าเราจะใช้300ของรัฐมันไม่ได้ มันยังไงก็เหลือ สำหรับผมนะแต่ท่านอื่นไม่รู้ ครับผมก็ดีอะถ้ามีก็ดีแต่ก็อยากให้มันใช้ได้มากกว่านี้ ไม่ใช่150เนาะถ้าใช้ได้300แล้วเรา300อย่างเงี้ยโอเคอันนั้น สวย พานรอลิงกรี
เก็บลังเอาวางตรงนั้น 470เขาถ่ายให้เติมน้ำมัน นะ 345อันนี้ให้หนูสแกน300แล้วเพิ่มเงินสด45ไหมคะ185คูณ185 5นะคะ แล้วที่เหลือคือให้หนูแล้วก็เพิ่มเงินสด10 บาท เรียบร้อยค่ะ สองถุงนะคะ
ใช่ครับ ก็สะดวกดีครับ ก็ไม่ยากนะแอปก็ใช้ง่าย
อืมอย่างวันนี้ของเราเนี่ยมาซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่ครับ
ก็สะดวก วันนี้ซื้อหมดไป345 บาท
อืมจ่ายไปเท่าไหร่ครับ
จ่ายเพิ่มแค่10 บาทเพราะผมมีอยู่ใน G Wallet 185
อ๋อครับเราคาดว่าเราจะใช้จนหมดในช่วง ที่31ธันวาไหมครับ
ไม่น่าทันฮะ
ไม่น่าทันใช่ไหมครับ
ครับไม่น่าทันเพราะว่าของที่ใช้บางอย่างมันไม่ได้ใช้วันเดียวแล้วมันหมด บางอย่างอย่างซอสน้ำปลาเนี่ย เราไม่ได้ใช้วันเดียวแล้วหมด ก็คือว่าอีก อย่าง สมมติอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วมันหมดเราถึงมาได้ใช้ใหม่ถ้าเราจะใช้300ของรัฐมันไม่ได้ มันยังไงก็เหลือ สำหรับผมนะแต่ท่านอื่นไม่รู้ ครับผมก็ดีอะถ้ามีก็ดีแต่ก็อยากให้มันใช้ได้มากกว่านี้ ไม่ใช่150เนาะถ้าใช้ได้300แล้วเรา300อย่างเงี้ยโอเคอันนั้น สวย